เวลาไม่เครียดก็ไปอีกแบบนะ ใช่ เออ ทำไงได้อะ ของมันนี้ เออ เออ
สวัสดีครับ อ่ะ มื้อนี้เดี๋ยวกระผมพามาทำอะไร ผัดหอยลายครับ เนาะ ผัดหอยลายนะครับ เดี๋ยวผม มื้อนี้ผม เดี๋ยวผม อันนี้ก่อน ต้มน้ำครับ ลวกหอยลายก่อน ต้มน้ำลวกหอยลายก่อนครับ เนาะ เอาลวกให้มันสุกก่อน แล้วค่อยเอามาผัดครับ ผัดหอยลายวันนี้ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำก่อน น้ำเดือดแล้วก็ได้หอยลายครับนี่ หอยลาย หอยลาย โอ้ แมงฮน นี่ครับ หอยลาย 2 กิโลนะนี่ เดี๋ยวเรามาผัดกันครับ ใส่นี่ครับ โหระพาครับ ผัดง่ายๆ กินง่ายๆ เนาะ ครับ เดี๋ยวถ้าให้น้ำมันฮ้อนก่อน อ้าว น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเสิร์ฟเกลือหน่อยนึงนะครับ เสิร์ฟเกลือ เสิร์ฟเกลือ ใส่เกลือนิดนึง น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เสิร์ฟเลย เอาโละ น้ำเดือดก็เสิร์ฟเลย อันนี้เฮาโละนะครับ โละไปสัก เนี่ย อีกสักนาที 2 นาทีอะครับ สักนาทีหนึ่ง อันนี้เฮาโละก่อนให้มันสุกก่อนครับ เพราะตอนเฮาไปผัด เฮาจะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการผัดถึงครับ มันจะดับกลิ่นคาวด้วยนะครับ มันจะลดกลิ่นคาวพร้อม เอา ถ้าให้มันเดือดแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเฮาก็โละก่อนเถอะ โละเพลอโละเฮ้อมัน หอยมันเนี่ยครับ เฮ้อมันอานะ ให้มันสุกกัน พอผัดมันจะพอดีเลย นี่เฮาโละหื้อมัน หื้อเปลือกมันอ้าออกอย่างนี้ครับ เนี่ย หื้อเปลือกมันอ้าออกเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ นี่ โละหื้อมันอ้าออกแบบนี้ มันกำลังเริ่มอ้าแล้วครับ กำลังทยอย รอสักพักครับ ตอนนี้โละได้ทีแล้วครับ เดี๋ยวได้ทีเดี๋ยวเฮาก็ตักออกครับ นี่ ออกสวยๆ ทั้งนั้นเลย ตัวกำลังพอกินนะครับ กำลังดีเลย ตัวกำลังสวยเลยครับ หอยลาย หมดหรือยัง หมดหรือยัง
ใช่ไหม
โอเคครับ อันนี้เฮาโละหอยลายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮามาผัดต่อครับ เนาะ อ้าว เสิร์ฟน้ำมันเลยครับ ว้าว กระเด็นเลย อันนี้พริกเฮาโขลกไว้แล้ว พริกกระเทียมครับ ผัดให้มันหอม ผัดให้มันหอมนะครับ ผัดให้มัน เทน้ำล้างครกเลยครับ เดี๋ยวเฮาละปรุงก่อนเนาะ โอ้ ควันก็เฮาหน้า เสิร์ฟรสดีก่อน ผงนัว น้ำมันหอย ใส่น้ำตาลหน่อย อ้าว คุณผู้ช่วยก็จามไปด้วย เอา ใส่อะไร ใส่หอยลาย ครับ คือหอยลาย ใส่หอยลายครับ ตอนนี้ ชิมรสชาติแล้วครับ ใส่น้ำมันหอยเพิ่มนิดนึง นี่ครับ ชิมรสชาติ โอเค เสิร์ฟเบอร์โหระพาเลยครับ ไฟมันแฮงปะ ไฟมันแฮง เสิร์ฟน้ำนิดหน่อยนึง เนาะ
แล้ว
โอเค เดี๋ยวเสิร์ฟเลยครับ
ร้อนมือนี่
ปรื๊ด โอ้โห สุดยอด นี่ครับ ผัดหอยลาย